สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด เราจะไปดู ดวงให้กับคนโสดกันนะคะว่าในมิถุนายนนี้คนโสดธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องราวของความรัก จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของธาตุไฟบ้างไหม เดี๋ยวเราไปดูนะคะ Energy พลังงานให้กับ ธาตุไฟกันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Nine of Wands คุณค่อนข้างมีกำแพงให้กับตัวเองหรือเปล่า นะคะ <coughs> หรือว่ามีใครบางคนเข้ามาแล้วคุณก็ไม่ค่อยถูกใจไหมนะคะ The World คุณอาจจะเคยจบ กับเรื่องราวความรัก กับใครมาก่อนเนาะหรือไม่คุณก็มุ่งเน้นแต่ในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองนั่นเอง Two of Swords จะมีเรื่องราวมาให้คุณได้ตัดสินใจในเร็วๆนี้นะคะ High Priestess และ The Sun จะมีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆสำหรับคุณนะ คุณอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า กลับมาถามหัวใจตัวเองนะว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรนะคะ ในเรื่องของ อารมณ์ของธาตุไฟนะคะ ตอนนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะคะ อาจจะมีอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นขึ้นลงลงอยากจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้เต็มที่มีอาการลังเลนะคะ หรือว่าคิดเยอะในเรื่องที่จะต้องการตัดสินใจนั่นเอง แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือการได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่าง เช่น การเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง <coughs> นะคะ การที่จะมีในเรื่องของ หน้าที่การงานที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ หลังจากที่ เคยมีในเรื่องของ เรามีความรู้สึกว่ามันหาหนทางไม่ได้ชัดเจนหรือค่อนข้างมีความมืดสลัวนั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าจะมีใครบางคนที่จะเข้ามาไหม อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ หรือมีความแตกต่างด้านอายุกับคุณเข้ามาได้ เขาเป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนที่แบบมีจิตใจดี เป็นคนเปิดเผย นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างความสุขให้กับคุณ ที่สามารถที่จะเข้ามาในชีวิตคุณได้ในช่วงนี้นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู energy ของใครคนนั้นนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของ ไฟ ว่าเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไร Nine of Cups Three of Swords The Star Seven of Swords และ Eight of Wands คนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบว่า เขาอาจจะแอบมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนกับคุณนะ เขาเป็นคนที่แบบว่า อาจจะมีอดีตนะคะ มีอดีตที่เคยผิดหวังอกหักเสียใจมาก่อนนะคะ หรือว่ามีปัญหานะคะในอดีตแล้วเขาก็แบบมาฟื้นฟูตัวเอง ฮิลตัวเอง เยียวยาตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เท่าที่เราเห็นตอนนี้ก็คือภาพของคนที่ มีความ <coughs> ดูดีนะคะ พรั่งพร้อมสมบูรณ์ นะ แล้วก็อาจจะเป็นที่โดดเด่นในแวดวง สังคมนะคะ ที่เขาอยู่ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ดูเขามีความสุขดีนะคะ ชีวิตในช่วงนี้ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเขาก็เสียใจมาพอสมควรแล้วนะคะ <coughs> เขามี energy ของการที่ ไม่เปิดเผย ความรู้สึกให้คนรู้หรือแม้แต่ไม่เปิดเผยตัวตนนะ แต่เขาจะมีการแบบ ติดต่อคุณในลักษณะที่คุณไม่ได้คาดคิดหรือว่าคุณไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นคนนี้หรออะไรแบบนี้นะคะ นี่คือ Eight of Wands เขาอยากที่จะเข้ามานะคะ ในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ ทักทายนะ แต่ว่ามันเป็นไปอย่างที่แบบกล้าๆกลัวๆนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะที่เขาเองก็ยังไม่ค่อยพร้อมมากนักนั่นเอง เอาละนี่ก็คือใน energy คนนั้นของธาตุไฟนะคะ คุณ เคยเจอใครที่มีลักษณะแบบนี้บ้างหรือยังเอ่ย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูว่าสถานการณ์และแนวโน้มเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวความรักของธาตุไฟ Judgment มีหลายๆราศีนะคะ ที่ได้ในเรื่องของ Judgment นะ เป็นใบแรก นี่ก็คือไพ่แห่ง โชคชะตาฟ้ากำหนด นะคะ หรือว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณได้เคยทำไปในอดีตเนาะ ถ้าสมมติว่าคุณได้เคย ลงทุนลงแรงทำอะไรไปสักอย่างแล้วในอดีตเนี่ย แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นได้ผลตอบแทนกลับมาเลย ช่วงนี้เป็นช่วงของผลตอบแทนที่คุณจะได้นะคะ แต่ว่าในเรื่องราวของความรักเนาะ จะมีในเรื่องของการ เข้ามาขอโอกาสนะคะ หรือว่าแบบเหมือนเป็นการเฉลย จาก โชคชะตานะคะ ว่าจะมีใครสักคนเข้ามาสนใจคุณ คนคนนี้เนี่ยนะคะ มี energy ของธาตุลมด้วย มิถุนตุลกุม Queen of Swords นะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ เป็นคนที่อาจจะพูดจาผงผาง เป็นคนมีเหตุมีผล นะคะ แล้วก็ทำอะไรค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เขาอาจจะเคย เข้ามาหรือว่าพบเจอกับคุณแล้วในอดีตก็ได้นะ แต่ว่ามันมีการเดินจากกันไป มีการเดินจากไปนะคะ เพราะคิดว่าไม่ใช่หรืออะไรแบบนั้นเนาะ แล้วคุณอาจจะเป็นว่าคุณอะ หันกลับมาในการคุณโฟกัสกับเรื่องของการงานการเงินเป็นหลักมากกว่า คุณไม่พร้อมในเรื่องของความรักนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณก็เลยแบบ ฉันอยากที่จะ มีเงินเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะสร้างตัวสร้างฐานะอะไรแบบนั้นนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เนี่ยคุณน่ะ สนใจในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินมากกว่านะคะเป็นหลักนะ ทีนี้เนี่ย คนที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาก็อาจจะเข้ามาในเรื่องของการงานการเงินได้นะคะเกี่ยวข้องกันในเรื่องการงานการเงินหรือการประชุมธุรกิจการพบปะสังสรรค์ประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย จะมีการเข้ามานะคะแล้วมันก็ทำให้คุณอะ ค่อนข้างที่จะคิด แล้วอยากจะตัดสินใจอะว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่า นะคะ เพราะว่า หลักๆเลยก็คือคุณมีความรู้สึกว่า คุณกับคนคนนี้มีความแตกต่างกันมาก นะคะอาจจะมีในเรื่องของสังคมหรือฐานะความเป็นอยู่อะไรก็ตามที่ดูแตกต่างกันแม้แต่ความคิดความเชื่อ ทัศนคติ อะไรแบบนี้นะคะมันดูเหมือนกับ มีความคิดเห็นบางอย่างที่แตกต่างกันด้วยแล้วก็ วัย อายุนะคะแตกต่างกันนะคุณอาจจะอยู่ energy ของคนที่อยู่ไกลกันด้วยนั่นเอง สองถ้วยแต่ว่า เขารักคุณ นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขารักคุณแล้วเขาก็แบบเหมือน อาจจะเนียนเข้ามาในลักษณะที่ว่ามาในเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วก็ เขาก็คาดหวังที่จะให้คุณรักเขาด้วยเช่นกัน เขาแอบคิดด้วยนะว่าคุณอะเป็นคนที่ อาจจะเป็นเรื่องพรหมลิขิตของเขาก็ได้เนี่ย มีการคาดหวังในเรื่องของ การเจอเนื้อคู่การแต่งงานนะคะในตัวคุณเองอ่ะอาจจะแบบ ต้องการความมั่นคงนะ นอกจากในเรื่องของความมั่นคงนะคะในชีวิตความเป็นอยู่แล้วอาจจะต้องการความรักที่มันมีความมั่นคงอ่ะไม่ได้อยากให้แบบใครที่เข้ามาแล้วแบบเข้ามาแบบเล่นๆหรือว่าไม่พร้อมอะไรนะคะเพราะว่าคุณต้องการความรักที่มันยั่งยืน หรือ มีคอมมิตเมนต์แต่งงานอะไรไปนู่นเลยอะนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าค่อนข้างสับสน เพราะว่าคนที่เข้ามาคนนี้เขายังแบบหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเข้ามาในเรื่องของ ความเป็นจริงเป็นจังมากนัก คือหมายถึงว่ายังไม่ได้แบบ พูดคุยกันหรือว่าตกลงว่าโอเคเราจะเป็นอะไรกันอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะเขายังอยู่ใน energy ของการ แอบซ่อนอยู่เลยนะคะ หรือว่าเป็น ไม่พร้อมเปิดเผยตัวเองว่าเขาชอบคุณ ทั้งๆที่เนี่ยเขามีความ รักที่อยู่ในใจชอบคุณอยู่ในใจแล้วนะ คุณก็เลยมีความสับสนวุ่นวายใจว่าใช่คนนี้หรือเปล่า บางทีคุณอาจจะได้มีการพูดคุยกันนะ แต่ในการพูดคุยนั้นอะคุณจะพบว่า มันมีความขัดแย้งบางอย่างที่มันดูเหมือนว่า คุณกับเขาอะมันจะเข้ากันไม่ได้ เพราะว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันมากเกินไปนั่นเอง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราคงต้องไปดูนะคะใน EP หน้าว่า ตกลงแล้วคนคนนี้นะคะ จะพัฒนากับคุณหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่คืบหน้าเปลี่ยนแปลงไปกว่านี้เนาะ ตอนนี้มันยังเป็น energy ที่แบบยังดูสับสนวุ่นวายอยู่พอสมควร เอาล่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของธาตุไฟนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของตัวคุณเองได้นะคะ หรือว่าอยากจะสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า รับดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับคุณ รวมไปถึงคอร์สกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณอาจจะเบื่อกับการที่ ไม่เจอคนที่ถูกใจสักที ไม่เจอคนที่ใช่หรือว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์ กฎแรงดึงดูดจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะคะ กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้และคนที่ใช่เข้ามาสู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง เอาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของวันนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขและไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ